เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ โชคดีเรามีลมหายใจต่ออีกหนึ่งวัน แค่นี้แหละ ถ้าเราจะคิดก็คือคิดแค่ว่าวันนี้เรายังมีลมหายใจต่อ ให้เราทำภารกิจทำหน้าที่ แล้วก็สิ่งที่เราทำจะต้องเป็นแนวบวกนะคะ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นในแนวลบ เราก็รีบกลับมาที่ลม กลับมาที่สติสัมปชัญญะ เพื่อไม่ให้ สร้างสังขารใหม่ที่เป็นทุคติภูมินั่นเอง ทุคติภูมิใครๆก็ไม่ปรารถนา แม้เราจะตายไปแล้วนะ ถ้าเข้าสู่ทุคติภูมิมันก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานั่นเอง อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราจากชีวิตนี้ไปแล้วสุคติภูมิมันก็ยังเป็นที่หมายนะคะ ที่ทุกคนปรารถนาอยู่นะคะ ยังมีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีนั่นเอง แต่ถ้าเข้าสู่ทุคติภูมิแล้วเป็นหมูหมากาไก่หรือเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก มันก็ยากที่จะได้สร้างกุศลนะคะ สร้างบารมีต่อนะคะ มันสร้างไม่ได้ เพราะว่าถ้าอยู่อบายภูมิแล้วมันก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมาน ไม่มีกระจิตกระใจที่จะสร้างบารมีนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อพวกเราเป็นมนุษย์อยู่นะคะ เป็นมนุษย์เป็นคนอยู่ คำสอนก็มีแล้วว่าเรามีภาชนะคือขันธ์ห้าเนี่ย เราก็ใช้ขันธ์ห้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ จะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพียงเรามีสตินะคะ อยู่ในขันธ์ห้า อยู่ในสติปัฏฐานสี่ รูปและนามกายและจิตรู้ทันขันธ์ห้าตลอดเวลา เราก็จะไม่สร้างสังขารใหม่ที่เข้าสู่อบายภูมินะคะ มันก็จะออกจากอบายภูมิชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นนั่นเอง เมื่อเราออกจากอบายภูมิแล้วนะคะ ภพภูมิที่ไปมันก็จะเป็นภพภูมิมนุษย์ หรือเทวดาหรือพรหมอรูปพรหม หรือในที่สุดก็คือไม่ต้องมาผุดมาเกิดคือเข้าสู่ความว่าง เข้าสู่จิตว่างจิตอิสระ จิตเกษมจิตนิพพาน ก็คือไม่ต้องมาเกิดอีกนั่นเองนะคะ เมื่อเราถึงนะทำให้ถึงที่แล้วนะดัง นะสำนวนหรือสโลแกนที่ว่า ทำนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีนั่นเอง แค่นี้แหละ ถ้าเรามีสตินะคะ มีสติปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ พอเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ หน้าที่อะไรเราก็ทำไปตามปกติ แต่ทุกขณะจิตต้องระลึกเสมอว่าต้องทำนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี คำว่านิพพานคือความสงบนะคะ ของร่างกายและจิตใจนั่นเอง นิพพานคือกิเลสดับ นิพพานคือความไม่มีกังวล ไม่มีความว้าวุ่น ไม่มีความกดดันนะคะ ความรู้สึกก็จะโล่งโปร่งเบาสบาย ร่างกายก็จะไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ แต่มันจะเสื่อมถอยตามกาลเวลา อันนั้นเป็นเรื่องของขันธ์ที่หนึ่งนี่แหละ ดินน้ำลมไฟมันย่อมเสื่อมสลายเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติของเขา แต่ถึงเวลามันก็จะกลับไปสู่ดินนั่นเองนะคะ น้ำก็จะกลับไปสู่น้ำ ลมไฟอะไรก็กลับไปสู่สิ่งนั้นๆ ณ เวลาหนึ่งพอเราหมดอายุไขนะ ขันธ์ห้าแล้วมันจะแยกย้ายกันนะ มันจะไม่รวมกลุ่มกันนั่นเอง นะขันธ์ที่หนึ่งไม่เป็นธาตุดินน้ำลมไฟมันก็จะสลายไปเป็น ธรรมชาติไปนะคะ สลายไปอยู่ตามธรรมชาติธาตุดินน้ำลมไฟมันก็สลายไปเลยไม่มารวมกันเป็นรูปร่างให้เราเห็น ส่วนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็จะสลายออกไปแยกออกจากกันไปไม่มารวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน ถ้าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรวมกันก็ยังเป็นอีกภพหนึ่งอีกมิติหนึ่งนั่นเอง ก็เป็นพวกเทพเทวดาพรหมอรูปพรหมหรือว่าสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์ เปรตนั่นเองนะคะ ส่วนอสุรกายก็จะต้องมีขันธ์ที่หนึ่งมารองรับเหมือนขันธ์คนหรือมนุษย์นี่เอง นี่แหละ31ภพภูมิที่จะเห็นตัวเห็นตนเห็นรูปเห็นร่างก็คือมนุษย์และ สัตว์เดรัจฉานนะคะ ส่วนอื่นๆนี่จะไม่มีร่างกายจะไม่มีธาตุดินน้ำลมไฟประกอบให้เป็นตัวเป็นตน สิ่งเหล่านั้นก็เลยทำอะไรไม่ได้ จะมาชำระจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ก็ทำไม่ได้ต้องมาอาศัยมนุษย์ตนเองมาอาศัยร่างมนุษย์ร่างคนนะคะ มันก็มีบางกรณีที่มาอาศัยร่างคนสร้างบารมีนะคะไปอาศัยร่างสัตว์เดรัจฉานสร้างบารมีก็มีอยู่นะคะ มันทุกอย่างมันเหนือเหตุ นอกเหตุเหนือผล มันไม่ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะซะทีเดียวนะคะเพราะทุกอย่างอยู่ในสภาวะไตรลักษณ์ นะคะมันจะเป็นอะไรก็ได้นะคะมันเป็นอยู่ในไตรลักษณ์นั่นเอง บางอย่างมันรวมกันแล้วมันสามารถที่จะ ประกอบกันมาอยู่ในร่างมนุษย์ในร่างสัตว์เดรัจฉาน ก็สามารถที่จะนะใช้ขันธ์ที่หนึ่งนะคะหรือรูปหรือกายนี่แหละทำประโยชน์ได้นะคะ นี่แหละฉะนั้นเมื่อเรามีภาชนะครบพร้อมคือมีขันธ์ห้านะคะ และเรามีสติปัญญาได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์สอนตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ประทานให้เรามาแล้วเราก็ฟังจากครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมแล้วที่ท่านนำมาสอนพวกเรานะคะ นะตั้งแต่ต้นต่อต้นฉบับนะคะหลวงปู่มั่น หลวงปู่พุทธทาส แล้วก็ ทุกองค์ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะที่เป็นพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย นะคะเราก็ได้รับคำสอนได้รับการอบรมสั่งสอนมาเรื่องเดียวกันก็คือให้มารู้รูปรู้นามรู้กายและจิตรู้ทันขันธ์ห้าตลอดเวลาอาศัยสติปัฏฐานสี่มีสติกับฐานทั้งสี่ฐานกายเวทนาจิตธรรมนั่นเองมันจึงจะทำให้เข้าสู่จิตว่างจิตอิสระหรือร่างกายสะอาดจิตใจสะอาดไปพร้อมกันนะคะ พอถึงเวลาหมดอายุไขก็ไม่ต้องมาเกิดใหม่อีกนั่นเองนะคะไม่ต้องมาเกิดเพราะว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งพระพุทธองค์ก็ประทานให้เราตรัสไว้อยู่แล้ว การเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งไม่มีอะไรที่ จะทุกข์เท่าการเกิด จะเกิดจาก ท้องนะคะ พ่อแม่ชุดไหนก็แล้วแต่มันก็เป็นทุกข์จะเป็นพ่อแม่ชุดที่เป็นเดรัจฉานหรือเป็นมนุษย์มันก็ทุกข์อยู่ดีนะคะ ยิ่งสัตว์เดรัจฉานเนี่ย นะ มันไม่ได้รับการรับรองนะคะจาก กฎหมายก็ดีนะคะจากผู้ที่มีอำนาจเขาก็จะถูกรังแกนั่นเอง นะนอกจากสัตว์เดรัจฉานที่มีวาสนาบารมีบางรูปบางนามบางตัว ก็ทำทานบารมีมารักษาศีลเจริญมาเมื่อสมัยก่อนที่เป็นมนุษย์ นะสมัยเป็นมนุษย์เขานะคะสร้างทานรักษาศีลทำสมาธิมาก็สามารถจะเป็นสัตว์เดรัจฉานใน ครอบครัวที่มนุษย์เขาเมตตานะคะเก็บไปเลี้ยงนะคะมันจะมีเหตุและปัจจัยให้ มนุษย์เก็บไปเลี้ยงอันนั้นก็เป็นวาสนาของเขาเพราะเขาทำมา สัตว์เดรัจฉานทุกตัวแหละก็คือมนุษย์นะที่จิตหลง จิตที่หลงไป อยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงหลงมัวเมาในกามคุณห้า จึงทำให้เข้าสู่ท้องพ่อแม่ที่เป็นเดรัจฉาน นะก็คือมนุษย์นั่นเองคนนั่นเองนะคะถ้ามนุษย์นี่จะไม่เข้าท้องเดรัจฉาน สำหรับ คนที่เป็นแค่คนนะคะถ้าใจประเสริฐมีศีลห้านี่เรียกมนุษย์ได้ แต่ถ้าเป็นคนแล้วคือศีลไม่ครบนั่นเอง นะคะศีลกับ ศีลบกพร่องนะคะจะเป็นโหดร้ายมือไวใจเร็ว พูดปวดบทสติมันบกพร่องจะทำให้ได้เป็นแค่คน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจมันยังไม่ครบสมบูรณ์นั่นเองนะคะ เวลาตายไปก็เข้าสู่ท้องเดรัจฉานถ้าได้เกิดจะเกิดมาอีกนะ บางทีก็ไม่ได้เข้าท้องเดรัจฉานเลยนะคะไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกไปเนี่ยหรือเป็นเทพเทวดาเป็นพรหมอะไรไปก็ได้แล้วแต่ผู้ที่สร้างบารมีนะคะ ผู้ที่จะเกิดเป็นเทพเทวดาหรือพรหมก็ต้องมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ก่อนนั่นเองถ้าเป็นแค่คนก็จะไปแค่เป็นเดรัจฉานนะคะหรือเปรตหรืออสุรกายหรือสัตว์นรกนะคะ คำว่าคนคือมันยุ่งนั่นเองมันปนกันมีทั้งดีทั้งชั่วปนกันไปดีน้อยกว่าชั่ว จะชั่วจะทำบาปอกุศลมากกว่านั่นเองนะคะ ฉะนั้นพวกเราพอฟังแล้วนะคะระลึกได้แล้วก็ขอให้ฉุกคิดตรงนี้ว่าเราเลือกเกิดได้นั่นเอง <coughs> เราเลือกเกิดได้ด้วยการมาอยู่กับลมหายใจมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตอยู่ในธรรมตลอดเวลาเราก็สร้างภพภูมิใหม่ได้ สร้างภพภูมิให้เป็นมนุษย์ก่อนอันดับแรก นะคะในขณะที่มีลมนี่แหละยังไม่ต้องให้รอให้ถึงตายนะคะ สร้างภพภูมิเป็นมนุษย์ก็คือพยายามนะอยู่ในศีลนะคะอยู่ในศีลสมบูรณ์ นะทำสมาธิคือมาฝึกอานาปานสติอยู่ตลอดเวลาตามพระธรรมคำสอน ยิ่งลูกๆคนไหนที่มาเข้ากลุ่มแม่อันนี้ก็ได้ทำเต็มร้อยเลย นะคะ3เวลาเลย4 ถึง 6 โมงตอนเย็นก็ 6:30 ถึง 3 ทุ่มตอนเช้าก็ตี 3ถึง 6:30นี่แหละเราจะเข้าสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ จากนั้นเราก็ อัปเดตเลยนะคะอัปเดตภพภูมิให้เราเข้าสู่ภพภูมิเทพเทวดาพรหมอรูปพรหมหรือเข้าสู่อริยะก็ตอนที่เราเป็นมนุษย์นั่นเอง นะคะ ฉะนั้นลูกที่ได้เข้ามาฝึกอานาปานสติกับแม่อยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นแหละปลอดภัยจากอบายภูมิไม่ต้องลงเป็นสัตว์ เดรัจฉานนรกเปรตอสุรกายนะคะไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วแต่จะเข้าสู่ท้องมนุษย์ แล้วก็ได้สร้างบารมีต่อนั่นเอง แต่ถ้าจะให้ดีก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะทำให้จิตเข้าสู่กระแสโสดาบันให้ได้ กระแสอริยะนั่นเองโสดาบันก็คือเกลียดชั่วกลัวบาปมีหิริโอตตัปปะมีพรหมวิหารสี่ นะคะหิริโอตตัปปะก็คือเกลียดชั่วกลัวบาปทั้งต่อหน้าและลับหลัง จะอยู่ในลับหลังมีโอกาสทำชั่วก็จะไม่ทำ นั่นเองนะคะ จะมีโอกาสมากมายได้ทำชั่วก็ไม่กล้าทำเพราะว่าใจของเรากลัวบาปอันนั้นแหละเราจะปลอดภัยนะคะมีหิริโอตตัปปะหิริก็เกลียดชั่วกลัวบาปนะโอตตัปปะคือละอายเกรงกลัวไม่ลงมือทำนั่นเองนะคะ <coughs> ทั้งรูปและนามก็ไม่ทำชั่วแล้วนั่นแหละ ส่วนสูงขึ้นไปคือพรหมวิหารสี่ ผู้ที่มีพรหมวิหารสี่เนี่ยก็เป็นกระแสนะ ทั้งมนุษย์ที่สมบูรณ์เทพเทวดาและก็พรหมรวมถึงอริยะนะคะ อริยะคือโสดาบันขึ้นไปเนี่ยก็จะมีทั้งหิริโอตตัปปะมีพรหมวิหารสี่นั่นเอง ค่ะศีลสมบูรณ์เลยนะคะ และผู้ที่ยกจิตอัปเดตจิตขึ้นมาก็จะรักษาศีลแปดเพื่อเข้าสู่ภพภูมิ พรหมเต็มร้อยนะคะศีลแปดนี้ก็จะเข้าสู่ภพภูมิพรหมนั่นเองทั้งพรหมทั้งอรูปพรหมนะคะเทพเทวดาด้วย คือจะสูงกว่ามนุษย์ทั้งเทพเทวดาและพรหมจะมีภพภูมิสูงกว่ามนุษย์ นะคะคือจิตใจของเขาจะงดงามกว่า ความเป็นมนุษย์นี่ก็ยัง นะ รักษาได้แค่ศีลห้านะคะรักษาได้แค่ศีลห้า แต่ถ้ามีหิริ โอตตัปปะเริ่มเข้าสู่จิตเทพเทวดาเริ่มมีพรหมวิหารสีเข้าสู่จิตพรหมและอรูปพรหมสูงขึ้นไปอีก นะคะแต่จะให้เข้าสู่จิตอริยะต้องมาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาตลอดเวลา นำเอากิเลสในจิตใจที่มันสกปรก นะคะที่มันบันทึก อนุสัยกิเลสไว้ในจิตมาหลายภพหลายชาตินี่แหละให้มันหลุดล่อนออกมาตามลมหายใจ อาศัยลมหายใจอย่างเดียว นะคะเวลาจะไปขุดไปคุยเอากิเลสออกมานะก็ใช้ลมหายใจเหมือนมีดนะคะเหมือนมีดผ่าตัด ลมหายใจนี่พระพุทธองค์ให้เราฝึกเอาเหมือนให้มัน แหลมเหมือนปลายเข็มแล้วก็คมเหมือนมีดโกนนะคะทั้งแหลมทั้งคม จิตนั่นเอง พอจิตแหลมและคมเนี่ยมันจะมีความ แก่กล้ามากนะคะมีกำลังมาก สติมีกำลังสัมปชัญญะมีกำลัง ทั้งกำลังแหลมคมแล้วก็ทั้งกว้างขวางรู้ ทั้งรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้จิตรู้รูปและนามรู้ทันขันธ์ห้า มันจะทำลายอนุสัยกิเลส ได้อย่างชะงัดเลย ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นเอง ขณะที่มีชีวิตอยู่ก็เวียนว่ายตายเกิดจากความคิดนะคะ ถ้าเราเข้าสู่จิต อริยะเนี่ยมันจะไม่คิดฟุ้งซ่านแล้วนะคะคิดชั่วก็ไม่มีแล้วมันจะมีแต่ คิดเรื่องดีนะคะคิดเป็นกุศลคิดอยากจะทาน คิดอยากจะรักษาศีลคิดจะเจริญภาวนาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานั่นเองคิดกุศลนะคะ นะเข้าสู่จิตอริยะจะมีคิดกุศลคิดได้ไม่อาฆาตพยาบาทอันนี้ก็เป็นคิดกุศล ไม่ปองร้ายนะคะไม่ทำร้ายทำลายใครด้วยมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสามก็เป็นคิดดีอยู่แล้วนะคะ ไม่อาฆาตพยาบาทไม่คิดปองร้าย ไม่คิดอิจฉาริษยาอันนี้มันก็จะ ลำดับจิตจะสูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ ไม่คิด ไม่สร้างวจีกรรมนะคะ ก็คือไม่โกหกไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบ สำรวมระวังวาจามากมายเลยนี่แหละ ผู้ที่เข้าสู่ความเป็นอริยะนี่จะสำรวมมากนะคะเริ่มตั้งแต่โสดาบันไปเนี่ยจะสำรวมกายวาจาใจมากเลยศีลจะสมบูรณ์เลยนะแค่ศีลห้าเนี่ยก็เข้าสู่โสดาบันได้นะคะแต่เราก็จะไม่เป็นอะไรแล้วนะคะถ้าเข้าสู่ อริยะแล้วเนี่ย บุคคลผู้นั้นจะไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรหรอกนะคะมันจะทำให้จิตเนี่ยวางลงวางความเป็นตัวตนลงมากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง ศีลสมบูรณ์เลยศีลแค่ศีลห้านี่แหละแต่ถ้า มีโอกาสนะผู้ที่เข้าสู่จิตอริยะโสดาบันก็จะอธิษฐานศีลแปดมากขึ้นนะคะ จะไม่ทำเหมือนศีลห้าเพราะศีลห้ามันยังอยู่ในความแคบอยู่นั่นเองนะคะอยู่ในครอบครัวนะมีครอบมีครัวก็จะอธิษฐานพรหมจรรย์นะคะรักษาพรหมจรรย์ อย่าตัดเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงลงไปนะคะเข้าสู่จิตพรหมนั่นเอง ผู้ที่รักษาศีลแปดก็เข้าสู่จิตพรหมนะคะจิตพรหมอรูปพรหมนะคะชัดเจนขึ้น พอมันเป็นศีลแปดแล้วมันก็จะอยู่ในภพภูมิเทพเทวดานะคะ ได้ง่ายดายจะไม่เป็น วุ่นวายกับชาวโลกหรือมนุษย์เท่าไหร่นะคะจะปลีกตัวออกมาไม่อยากจะคลุกคลีในสังคมงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรืองานอะไรที่สวนเสเฮฮาที่สนุกสนานที่อึกระทึกคลึกโครมเนี่ยผู้ที่รักษาศีลแปดนี่จะถอยออกมาแล้วจะเบื่อหน่ายนะคะจะเบื่อหน่ายในจุดนั้นนะ เพื่อนๆก็จะไม่อยากคลุกคลีจะไม่อยากจะส่งข้อความไม่อยากจะทำอะไรแล้วเพราะว่า อยากจะอยู่ภายในนั่นเอง ผู้ที่เข้าสู่จิต พรหมหรือว่าผู้ที่เข้าสู่จิตอริยะขั้นที่หนึ่งนี่นะ ปลีกตัวนะคะดูแลครอบครัวได้แต่ว่าจะไม่ไปคลุกคลีกับสังคมนั่นเองปลีกตัววิเวกออกมามันจะเกิดนิพพิทาญาณมันจะเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายสังคมมากมายเบื่อหน่ายการสวนเสเฮฮาเหมือนว่ามันไร้สาระมากนั่นเอง นะการงานที่ทำอยู่ก็อยากจะถอยออกมาไม่อยากจะทำอะไรแล้วมันเหมือนว่าเป็นเรื่องขยะ นะมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระนั่นเองอยากจะมาอยู่กับลมหายใจอยากจะเข้าคอร์สปฏิบัติมันเป็นอย่างนี้อันนี้คือผู้ที่เข้าสู่กระแสโสดาบันนะคะโสตาปฏิยังคะก็คือผู้ที่อยู่ในจะรักษานะพรหมจรรย์อยู่ตลอดเวลารูปรสกลิ่นเสียงก็จะสำรวมระวัง ไม่ยุ่งวุ่นวายกับชาวโลก เนื้อหาการพูดเนื้อหาการคิด นะคะการกระทำก็จะอยู่ในศีลสมาธิปัญญาจะไม่อยู่ในทาง โลกโลกที่จะทำให้เข้าสู่โลกียะก็จะไม่มีแล้วนะคะนี่แหละ ผู้ที่จิตโสดาบันนี่สบายใจนะคะมันจะ มีจิตใจที่ร่าเริงเบิกบานนะคะ มันมีเห็นทางออกนะคะมันจะไม่อึดอัดขัดเคืองเหมือนที่เคยเป็นแล้วนะคะ มันจะเบื่อหน่ายความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ไม่อยากสวยไม่อยากงามแล้วนะคะแต่ก็ยังรักษาความสะอาดสะอ้านหน้าตาผิวพรรณอะไรก็ต้องรักษาอยู่นั่นเอง จะไม่ตัดซะทีเดียวนะคะเพราะว่าอยู่ในครอบครัวอยู่ในสังคมก็ต้องอยู่บ้างแต่ใจไม่ได้ปรารถนาที่จะ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมหลงในรูปรสกลิ่นเสียงนะคะตามจิตเดิมแท้ของ ผู้ที่เข้าสู่โสดาบัน มันมีแต่ความปรารถนาที่จะอยู่ภายในนะคะ ลูกๆหลายรูปหลายนามแม่หนูนะเวลานั่งปฏิบัติแล้วก็ไม่อยากจะออกไปทำอะไรเลยว่างี้อยากจะนั่งต่อมันเหมือนยังคลีนไม่เสร็จว่างี้บางทีก็มีงานรออยู่เนี่ยแม่ก็บอกทำให้มันแล้วใจก่อนว่างี้ นะคะเจริญอานาปานสติให้แล้วใจก่อนงานเอาไว้ก่อน ถ้ามันไม่ถึงกับคอขาดบาดตายก็เจริญอานาปานสติให้มันหมดเวลาก่อนแค่นั้นหมดวาระแล้วลูกค่อยออกไปทำภารกิจ ต่อไปลูกก็จัดสรรแจกแจงใช่อันไหนที่เราให้คนอื่นทำแทนเราก็ทำแทนให้เขาทำแทนไปแม่ก็อธิบายอย่างนี้แหละให้แจกแจงนะคะอันไหนที่ไม่ใช่ ถ้าเราไม่ทำแล้วมันไม่เสียหายก็ให้คนอื่นทำแทนได้นี่แหละให้ข้อคิดไปนะคะถ้าลูกๆมีสภาวะอย่างนี้นะคะก็แจกแจงได้เลยจัดสรรได้เลย นะคะถ่ายเทงานนะคะแบ่งงานกระจายงานให้คนอื่นทำแทนเรามาทำสิ่งที่สูงกว่าคือเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาต่อเนื่องนะคะอยู่กับลมตลอดเวลาเดินจงกรมนั่งสมาธิ นั่งพิจารณากายและจิตรูปและนามนะคะอย่างนี้ตลอดเวลาอันนี้จะคุ้มค่ากว่านะคะเราหาเงินมาทั้งชีวิตแล้วก็ใช้เงินให้เกิดประโยชน์กันแล้วกันนะคะงานกระจุกกระจิกในบ้านในเรือนอะไรไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรมากมายให้คนที่เขา นะคะ ที่เขาทำได้อยู่ก็ให้เขาทำไป มันจะเสียตังค์สักเท่าไหร่ก็เสียไปเหอะนะลูกนะ แค่นี้แหละ ลูกก็จะอิสระจากงานภารกิจในหน้าที่ในบ้านนั้นนะคะลูกนะ ก็ให้ข้อคิดคติเตือนใจมันมีทางออกทุกอย่างเลย